โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Dandy World นั่นเอง map นี้ผมเล่นครั้งแรกแล้วก็ลุยเหอะไปลุยลุยเล่นไงไม่รู้แต่ไปก่อนเลย Let's go และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในคลิปในคลิปอะไรล่ะในใน map แล้ว <laughs> ไปไงวะไอ้ลิ้นพันหมดแล้วกูชิบหายเดี๋ยวรอรอเปิดประตูไปเปิดก่อนเราไปรู้ไงไปไงอะเราต้องไปทำอะไรอะข้างหน้าใครเอ้ยเอ้ย
นี่ ประตู เฮ้ย แบบ
เอ้ยเหี้ยมันตามกู
มันมัน
มันตามใครอะมัวแต่พิมพ์ไปแล้วกูไปก่อนหัวชิชชู่ใครวะตะวันปะเนี่ยใช่
อุ๊ย
ไอ้กูไปด้วย ผู้เล่นมากประสบการณ์
เฮ้ย
ไปด้วยเรากูด้วย
ไปก่อนคนแรก
เอ้ยอะไรอะอันนี้คืออะไรให้เราเก็บอะเอ้า
เก็บได้
เชียได้ของด้วยได้ตังค์ด้วยเก็บหมดอะไรเก็บได้
อะไร เก็บได้เก็บให้หมด
เก็บหมดเก็บหมด เก็บเอ้ยนึกนึกว่าผี
หาถัง
เออ เราต้องหาถังใช่ไหม
เออเครื่องหมึกอะ
ไปถังอยู่ตรงไหน
นี่ ๆ ๆ ๆ อยู่นี่
ไปกำลังตามไป วิ่งโอ้ยวิ่งได้นี่หว่า แม่งเอ้ยกูก็เดินตั้งนาน
เนี่ยลองกดดู
กด อ่า เขาให้เราซ่อมเหมือนเดทเอ้า เอ้ามันไม่วนกลับมาอีกทีหรอ
ไม่ ๆ ๆ
เอาชิบหายแล้ว
อืม
แล้วพลาดแล้วคือต้องกด stop โอเคแล้วเอาใหม่เอาใหม่สักที เดี๋ยว อือหือเกตจอมมาอีกมาอีก
อุ๊ย
อืมเอ้าอะไรอ่ะ
โอ๊ย ไม่นะโดนที
ตะวันล่อไปเพื่อนไอ้เหี้ยมันมาหากูสวยแล้วไอ้เหี้ยโดนโดนไปหนึ่งหัวใจ
มอง
ช่วยด้วย
เออ นี่ใคร มีคน
เฮ้ยผีมันไปแล้ว เฮ้ยอันนี้อะไรอะแบตเตอรี่
ใช่มันตามกูแน่
กูเก็บก่อน อืมซ่อมต่อ
เฮ้ย ๆใครตก ใครลากมา
อีกนิดเดียว
โอ้ย
อืม มันกุ้งใช่ไหม?
เออไอ้เก็บจอมซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ทุกคน อืมเก็บจอม อีกทีเดียวเนี่ยเอ้ยหมดแล้วอันนี้เอายังอีกเหรอเอาหมดแล้วดิ ยังเหรอ
อุ๊ย ย
อ๋อหมดแล้วมันขึ้นสีเขียวแล้ว
เออเหลือเหลือเครื่องหนึ่ง
เหลืออีก หนึ่ง เครื่อง
หนึ่งเครื่องตรงไหนกำลังวิ่งไป
หาสิ หา
ต้องหา ลุยอยู่ตรงไหนวะห้องนี้มีไหมไม่มี ไม่มีเลยห้องตรงนู้นก็ไม่รู้ มีห้องไหนอีกห้องนี้แก้ไปแล้วปะสองห้อง
เจอละ
นั่นอ๋อเจอแล้ว
นี้แก้ไปแล้วเอ้ยนี่ไง อ่าเพื่อนกู้ไปเก็บของอยู่ เอ้ยอะไรอ่ะไอ้อันนี้เฮ้ยใช้แล้วฮิวเลือดตัวเองอ๋อเป็นแบนเดจ โอเคเอ้ยนี่ผีปะเนี่ยไอ้เหี้ย
คน คน คน
โอ้โห แต่งตัวเหมือนผีเลยเวน ไหนเพื่อนกูกู้อยู่ไง แล้วเราออกทางไหนได้บ้าง
<chuckles> เพื่อนเหลือหนึ่งหัวใจ
เดี๋ยวมันจะมีทางบอก
เดี๋ยวมันจะมี
โอเค รอเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยบอกทางแล้ววิ่งโว้ย
เออนั่นแหละต้องวิ่งไปทางนั้น
เอาชีวิตรอด โหกูนึกว่าผีแม่งโหเรามาแค่ซ่อมแซมปั๊มน้ำใช่ไหมหรือว่าเอ้ามีอีกเหรอ
อืม แล้วมีชั้นต่อไป
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ๊ย อันเดียวเลยเหรอ?
สี่สิบแถบ แล้วแถบเรามาจากอ๋อแถบคือเก็บตามไอ้นี่แล้วนาฬิกาคืออะไรวะอันนี้ป๊อปคืออะไรอ่ะ ไอ้น้ำน้ำน้ำยาคืออะไรอ่ะป๊อปอ่ะ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
เอามันปิดร้านซะแล้วชิบหายเอ้ยไม่เป็นไรกูตึงกูเป็นแล้ว
สปีด
มาเลยพวกผีเวน
มืด หัวใจยังเต็มอยู่เลย
จะเปิดประตูในอีกหนึ่งวินาทีสุดท้ายไปแล้วโว้ยเก็บนี่ห้าแถบเก็บหมด โอ้ยผีผีอยู่ตรงกลางระวังนะทุกคนเดี๋ยวผมไปซ้ายให้ตรงไหนวะไอ้ตรงนี้นี่เจอแล้วเดี๋ยวกดซ้ายให้ก่อนผี อย่ามาแย่งกูกด ขอกดอย่ากด เอ้ยเพื่อนเอาที่มันล่อมันเอากูดีกว่าเดี๋ยวล่อไว้ให้กดไปคนกด ชิบหายแล้วแล้วหลบทางไหนได้บ้างเนี่ย
อืม จะล่อมาริม
วิ่งวนนะต้องวิ่งวนส่องเอา
เก็บกัน โอ้ยโดนตบไปหนึ่งที Energy หมด
อุ๊ย
Energy หมดเดี๋ยวหายไปแล้วมันวิ่งกลับมา วิ่งกลับมาแล้วจะทำไมกูก็จะแก้อยู่ดีเอ้าอันนี้แก้เสร็จแล้วใครไม่รู้แหละแก้เสร็จและไม่มีชื่อบนหัวบอกด้วยนะแม่งอย่างงกเอ้ยอันนี้ผีหรือคนวะไอ้เหี้ยเอาดีมึงผีหรือคน
ผีมันจะตาแดง ๆ อุ๊ย
แล้ววิ่งวนไงพาผีวิ่งวน ตามมาเลย แล้ววิ่ง วนจุกไงจุกให้เพื่อนแก้อุ้ยสองตัวเอ้ยเหี้ยเลยหัวใจกูเหลือหนึ่งดวงอย่าเข้ามา
เรียบร้อย
อย่าเข้ามา
แกไม่รอดแน่
ไอ้เหี้ยอย่าเข้ามา
โอ๊ย เธอมันวิ่งไว
เอ้ยมึงอย่าเข้ามาไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยตนตบแทนกูทีนึงไอ้ดำไอ้ดำไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้ดำกูไปก่อนแหละเออดีไปตามไอ้ดำอย่ามาตามกูเลยกูขอร้องไอ้เหี้ยกูจะตายวันนี้แบนเดจไหม
มีมี
มันมีขาย ไม่ก็ดร็อปตามพื้นนะ โอกาสดร็อป
วิ่งหา drop อยู่รอบเมื่อกี้เหมือนจะเจอแล้วแต่ใช้ไปแล้ว เดี๋ยวไอ้ทิชชู่นี่ทิชชู่นี่มันผีนี่หว่า
ทิชชู่นั่นผีนะไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า
ทิชชู่
อ่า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 
ไอ้เหี้ย
อ่าอ่าอ่า
เอ้ยเพื่อนกูจุกไงเพื่อนกูจุก แล้วกูหลบ เอ้า
โอ้กุ้ง
ไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนเนี่ยไอ้เวนเอ้า
นายเป็นผู้ชมที่ดี
ไอ้เหี้ยกูตายเฉยแล้วแล้วเราจะมีเกิดไหมไม่มีเกิดหรอเออ
อืม
และกลับมาอีกหนึ่งรอบเฮ้ยหลังจากตายไวไม่นะรอบนี้จะไม่ตายไวแล้ว เอาดีๆโอเค
มีกุ้งระวังกุ้งกับโบนะ
กูไปก่อนละกูไม่อยู่แล้วโว้ยใครเก่งใครเจ๋งเอาก่อนเลยเว้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าใครวิ่งมาชี้อย่ามาเห็นกูอย่ามาเห็นกู
รีบ อืม
สาธุเก้าเก้าอย่าเห็นกูสาธุเก้าเก้า แล้วเดินมาทำไมวะไอ้เหี้ย
ไปทาง
กูสาธุเก้าเก้าแล้วไง อืมโดนตบไปหนึ่งทีตัวกูไอ้เหี้ยกูสาธุเก้าเก้าแล้วนะ อย่าอย่าเข้ามา
อีกหลังขอ
กูยังสาธุไม่พอเหรอ กูก็สาธุพอแล้วอะสาธุตั้งเก้าเก้า
อืม
เฮ้ยใช่ ไม่ได้กินพี่หรอกน้องพี่มันเซียน พี่ไปปรับมาใหม่ละ สเต็ปการจูขั้นเทพ นี่ไงโดนตบแค่ทีเดียวไม่เป็นไร แต่ทีที่สองนี่เริ่มเป็นละ กดน้ำมันครับ ตรงนี้มีสองปั๊ม ชิวๆ ทีนี้ อืม เกรด โหกว่าจะเต็มถังแม่งนานจังวะไม่แบบปูดเดียวให้เต็มไปเลยวะ กดปุ๊บเต็มปั๊มเลยไม่มีเหรอไอ้เหี้ย
เอ้ยจะรีบไปไหนกัน
เหี้ยกลัวกูเหลือสองหัวใจ
เออ
เอาหน่อยเว้ย ตัวกูหมุนหน่อย
ใครมันเดินได้ปุ้ง ปุ้ง
หมุนอีกนิดนึง อืม น่าจะเต็มรอบนี้ โอเคไหม
กำลังหาเครื่องอยู่เนี่ย
อืม โอเค เฮ้ย นี่ไงแบนเดดปะ เก็บได้ปะเนี่ย เอ้า
อ้าวนั่นไง
เอ้ามันไม่ใช่ bandage หรอ
อีกเครื่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ตะวัน
โหนึกว่าเป็น bandage อืม
เห็นแล้ว
กดอีกหนึ่งเครื่อง เครื่องสุดท้ายหรือเปล่า ไม่ใช่ เหลืออีกสอง แสดงว่าตอนนี้มันขาดอยู่เครื่องหนึ่ง
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ซึ่งไม่รู้อยู่ที่ไหน
บับ
แล้วนั่นอะไรวะน่ะ
มันช่วยอะไรวิ่งเร็วเหรอ
นั่นคนหรือผีเอาดี
อืมน่าจะไวขึ้น แล้วก็เก็บเทปแถวนี้เหมือนกัน
เฮ้ยมันมองไม่เห็น คนหรือผีไม่รู้
ทำความสะอาด
เฮียใครมันวิ่งผ่านกูไอ้เหี้ยผี มันเห็นกู ไม่อย่าเข้ามา
เฮ อ้าว อีกคนหนึ่งตายไปแล้วเหรอ?
เฮ้ยมันมองไม่เห็นละ
ก็ไม่ได้มาด้วยตั้งแต่แรกแล้ว
อ้าว เหรอ
อืม ไม่ได้กินฉันหรอก โอ้
น้องเหมียว
ง่ายจัด
อีกเครื่องอยู่ไหนอะ หาไม่เจอตรงนี้ก็ไม่มี
นี่กดอยู่กดอยู่ กดอยู่
อา
เรียบร้อยไปแล้วเว้ย ง่ายเกิน ออกไงล่ะทีนี้ชิบหายตัวกูแล้วแหละ ชิบหาย
วิ่งมาให้ทันก็พอแล้วเพื่อน
ยี่สิบวิ กูไปโว้ย วู้ รอบนี้ไม่เกมไววะ รอบก่อนหน้านี้เกมไวจัด กูเข้ามาแล้วแล้วใครอยู่ข้างหน้า อันนี้อะไรอ่ะ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาด ช่วยอะไรวะทำความสะอาดเนี่ย เฮ้ยอะไรสีทองอ่ะ
บัฟแล้วก็ใช้เทปไป
speed candy
มัน
เอานาฬิกาแล้วกันนาฬิกาไม่รู้ทำอะไรได้แต่เอามาก่อน อ่า ใช้ไม่ได้อะเดี๋ยวนี้ เอ้า ปิดร้านไวจัด ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปป่า
ว่าจะซื้ออีกซื้อหนึ่งชิ้นเพื่อ เพื่อจะแบบไม่ได้ไปต่อ
อือฮึ
เอากันไว้เผื่อไม่ได้ไปต่อ ไปแล้วเว้ย เอ้ย กดเลยแล้วกันอันนี้
โอ้โฮ
อันใกล้สุด
ตอนไปกดอนุเลยก็ได้ตรงหน้านู้น
กดอย่างไว
นะ
อื
เดินมาแล้ว
มอืม
ระวังไอ้ตัวติดโบ
ต้องสังเกตที่ตาแม่งเอ้ยบางทีแม่งสับสนถึงว่าเพื่อน
ไอ้ตัว มันมีหมึกหมึกอะ
แม่งต้องเออบางตัวแม่งต้องดูที่ตาตาแม่งจะแดงๆวิ่งมาแบบหลอนๆอันนี้ใกล้เต็มละ
อีกตัวหนึ่งมันจะเลี้ยวมานะ อาจจะ เดี๋ยวมาเลี้ยวมาใครปั่นอยู่อะข้างๆกันเนี่ยออกเร็วออก
โอโอไปไปวิ่งไปไปไกลๆเลย
อ่ะ นี่ไงได้หนึ่งอันแล้ว
เขาจะจุกตรงนี้
ไปเก็บก่อน ทุกอย่างเป็น
อีกตัวหนึ่งเป็นกล่องนะ
ออย ตรงนี้มีปะวะไม่มี
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ตรงนี้ไม่มีปั๊ม เดี๋ยวต้องไปดูข้างหน้ากดใช้ อ๋อเอ้ยเฮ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 ้ย อย่านะ อย่าเข้ามานะ โอ้โห จุกอย่างแบบ so easy อืมเทคนิคงี้นี่เอง เฮ้ยแล้วข้างหน้าใครวะนะ ผีหรือคนเอาดีคนใช่ไหม
คนคนคน
โอเคขาดอีกเอ้ยเฮียตกใจหมดไอเวนตะไลควย
เอ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ไอเฮีย
<chuckles> เป็นอะไร
<laughs> เอ้ยไอเฮีย
เกมไว้
กูวิ่งติดไอสัตว์ไอเฮียมัน jump scare กูไอเฮีย
เขาบอกอะไรอีกตัวหนึ่งเป็นจอ
เกมไป
เฮียมัน jump scare กูไม่นะ
นะเพื่อนกู
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็เลยแบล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 ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
แต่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 